แอนโทนีเป็นชายชราที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองในลอนดอน ลูกสาวของเขา แอน โอลิเวีย โคลแมน มาหาเพื่อบอกว่าเธอกำลังจะย้ายไปปารีส และต้องหาคนมาดูแลเขา แต่แอนโทนียืนกรานว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ และกล่าวหาแคโรไลน์พยาบาลคนก่อนว่าขโมยนาฬิกาของเขา ทันใดนั้น แอนที่แอนโทนีรู้จักกลับดูเปลี่ยนไป ในสายตาเขาเป็นผู้หญิงอีกคน แสดงโดยโอลิเวีย วิลเลียมส์ และมีชายแปลกหน้า มาร์ก กาติส ที่อ้างว่าเป็นสามีของแอนอาศัยอยู่ด้วย แอนโทนีรู้สึกสับสนและหวาดระแวง โลกของเขาดูไม่แน่นอนอีกต่อไป บางวันแอนโทนีตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์ที่เขาไม่รู้จัก บางวันเขารู้สึกเหมือนยังอยู่ในที่ของตัวเอง เขาพยายามรวบรวมเศษเสี้ยวของความจริง แต่ชื่อ ใบหน้า เวลา และสถานที่ไม่สอดคล้องกัน เขาเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่ง แอนโทนีแสดงความโกรธและความสับสนกับผู้ดูแลคนใหม่ ลอร่า อิมาเจน พูตส์ ตอนแรกเขาเอ็นดูเธอ เพราะเธอทำให้เขานึกถึงลูซี่ ลูกสาวคนเล็กที่ไม่ค่อยได้พูดถึง แต่ทันใดนั้นอารมณ์พลิก เขาพูดจาดูถูกเธออย่างรุนแรงโดยไม่รู้ตัว แอนโทนีได้ยินการสนทนาว่าลูซี่เสียชีวิตแล้ว เป็นความจริงที่เขาพยายามลืม แต่กลับโผล่มาเป็นเศษชิ้นส่วนในความทรงจำที่แตกร้าว ภาพจำของลูซี่มาหลอกหลอนเขาในรูปแบบของการย้อนอดีตที่บิดเบี้ยว แอนพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เขาอยู่ในบ้านพักคนชรา ภาพของหมอและพยาบาลทับซ้อนกับคนที่เขาคิดว่าเป็นครอบครัว หรือลูกสาวของเขาเอง ความเป็นจริงกับภาพหลอนผสมกันจนเขาแยกไม่ออก ในห้องพักเรียบง่ายของบ้านพักคนชรา แอนโทนีนั่งอยู่บนเตียง พยาบาลแสดงโดยโอลิเวีย วิลเลียมส์อีกครั้ง ปลอบเขาอย่างอ่อนโยน แอนโทนีร้องไห้อย่างสิ้นหวังเหมือนเด็กน้อย บอกว่าเขากำลังสูญเสียใบหน้าของตัวเอง เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอีกต่อไป ขณะที่พยาบาลพาเขาออกไปเดินเล่นในสวน แอนโทนีมองต้นไม้และใบไม้ไหวในสายลม สัญลักษณ์ของชีวิตที่ยังคงไหลผ่าน แม้ว่าความทรงจำของเขาจะร่วงโรยไปทีละใบๆ